สวัสดีค่ะตำแหน่งต่อไปเป็นตำแหน่งที่ เอ้าอะไรมันเยอะแยะ เอออันนี้ตำแหน่งนี้ อันนี้ตำแหน่งที่เก้าเราเราลืมไปใบหนึ่ง เออเป็นคุณนั่นแหละได้ทรัพย์สินมรดกอ่ะเออคุณนั่นแหละแต่ว่าคุณก็เป็นคนจิตใจดีไง นั่นแหละ ถ้ามือที่สามท้อง มีลูกอะไรเงี้ยคุณก็ คือคุณก็รู้ไงว่าต้องทำยังไงใช่ไหมล่ะเพราะคุณเป็นคนรักติ๊กเป็นคนคุณเป็นคนจิตใจดีอ่ะเอออันนี้จบไปแล้วนะตำแหน่งที่สิบ อันนี้ตำแหน่งที่ เฮ้ยเมื่อกี้ตำแหน่งที่เก้าพูดผิดอันนี้ตำแหน่งที่สิบ เออตำแหน่งที่สิบนะเนี่ยตำแหน่งที่สิบพูดผิดโทษทีโทษที I am sorry ตำแหน่งที่สิบเกิดอะไรขึ้นเอามาดู เกิดอะไรขึ้นตำแหน่งที่สิบ เป็นเรื่องเล่า เป็นเรื่องเล่า ผีเหรอคะผี ผีบาโบอะไรล่ะเดี๋ยว แป๊บนึงแป๊บนึง ทำไมฉันพูดคำนั้นเนี่ยอันนี้กี่เหรียญวะเนี่ยเดี๋ยวนับก่อน หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบห้าเหรียญสิบห้า สิบห้า โอ้โหดินหมดเลยอะ แต่เป็นดินที่ เป็นดินที่แบบว่า เออขาดแคลน ขาดแคลนโอ้โห ขาดแคลน ขาดแคลนแล้วขาดแคลนอีก ขาดแคลน double อ่า ขาดแคลนคูณสามอ่ะเออ เออหรืออ่ะมามาดูเดี๋ยวขออีกใบหนึ่งครับ โอ้โหดินหมดเลย มันเกิดอะไรขึ้น โอ้โหดินหมดเลยเธอ ธาตุดินหมดเลยดูดิ กบไปละ อ่ะตีไปได้นะตีตีแบบนี้นะประมาณว่า การงานที่คุณสร้างใช่ปะคุณสร้างเองทำเองทำด้วยตัวเองสำเร็จด้วยตัวของคุณเองอะนะเนี่ยสิ่งนี้นะที่คุณทำนะคุณสร้างนะสำเร็จด้วยตัวของคุณเอง ที่บุคคลเนี่ยคือไม่ได้ใส่ใจไม่ได้เข้ามา ช่วยเหลือดูแลหรืออะไรทั้งนั้นหรือมี plan ที่จะช่วยทำอะไรทั้งนั้นเขาได้แค่ดู ดูคุณอยู่ห่างๆถามว่าทำอะไรไหมไม่ทำไม่ช่วยไม่ช่วยเหลือไม่อะไรทั้งนั้นดูค่ะดูอย่างเดียว ดูว่าประมาณว่าคุณอ่ะจะไปได้สักกี่น้ำคุณอ่ะจะไปรอดไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ยคุณจะไปรอดไหมล่ะ คุณจะรอดไหมล่ะอืมสุดท้ายคุณก็รอดไง แต่ประมาณว่า อากับสิ่งที่ ขณะที่เขาดูคุณใช่ไหมแล้วพูดพูดเรื่องเนี้ยก็คือเขาก็อยู่กับ เขาก็อยู่กับมือที่สามไงเนี่ยเขาก็อยู่มือที่สามเขาก็ดูว่า จะดูคุณว่าดูซิจะดูว่า จะไปได้สักกี่น้ำเนี่ยว่าประมาณแบบด้อยค่าคุณนะแบบประมาณว่า น้ำหน้าอย่างคุณเนี่ยทำไม่ได้หรอกเนี่ยเห็นไหม เนี่ยสิ่งที่คุณทำนะเพราะว่าคุณทำไม่ได้หรอกเพราะว่า ตอนแรกคุณเป็น แค่เด็กถือเหรียญใช่ไหมนี่ไงเขามองมองแบบประมาณว่าเฮ้ยมันยากมันเป็นไปเป็นไปได้ยาก แต่สุดท้ายท้ายที่สุดแล้วเหรอคุณก็สำเร็จเห็นไหมเนี่ยกับสิ่งที่คุณทำใช่ไหมกับสิ่งที่คุณชอบเนี่ยคุณทำสำเร็จด้วยตัวเองที่คุณสร้างขึ้นมาเองนะด้วยด้วยน้ำ ด้วยมือของคุณเองนะเนี่ยสำเร็จเกิดผล และคุณก็มีอาณาจักรเป็นของตัวเองนะเห็นไหมมีบ้าน คืออยู่ดีมีสุขอ่ะเออแล้วคุณก็ไม่ชอบยุ่งกับใครชอบอยู่คนเดียวอืมอยู่กับสิ่งที่คุณรักนะงานงานที่คุณรักกันนะ ขออีกใบหนึ่งครับผมขออีกใบหนึ่ง มือที่สามเหรอคะเออมือที่สามเหรอคะ มือที่สาม อ่ามือที่สามเขามองดูคุณนะ อ่าเขาก็เขาก็มองดูคุณนะประมาณว่ามือที่สามใช่ไหมคะขออีกใบหนึ่ง ย้ำ ย้ำย้ำ ใช่มือที่สามเขามองดูคุณนะนะว่า คือคุณน่ะ คือเขาเขาล้มคุณไม่ได้อะเขาทำคุณไม่ได้ แต่ เห็นไหมเนี่ยเขาล้มคุณไม่ได้เห็นไหม กับสิ่งที่เขาตั้งใจเจตนาที่จะทำจะล้มคุณทำไม่ได้ ใส่ร้ายป้ายสีกันแล้วแช่งให้แช่งชักกระดูกให้ตายกันแล้วคุณใส่กันแล้ว แม่งฆ่าไม่ตายอ่ะทำคุณใส่มันก็ คือ เออ คือ เขาทำอะไรคุณไม่ได้อ่ะทำให้คุณเจ็บปวดได้ช่วงแรกใช่ปะแต่คือ พอสุดท้ายคือ อ่าคุณเป็นคนที่แบบแบบปฏิบัติใช่ปะเออใช่ไหมล่ะก็คือของทุกอย่างมันก็ตีวนกลับไปหาเขาไง อืมเพราะความอิจฉาริษยาของเขานะที่เขามีกับคุณนะนะ อืมคือคือเขามองดูคุณแล้วแบบคุณคือล้มไม่ได้อะล้มคุณไม่ได้อะ เนี่ย แช่งชักหักกระดูกแช่งยังไงอะคืออาแมวเก้าชีวิต คือไม่ตายอะ เออ อ่ะแล้วมือที่สามไปไหนแล้วล่ะ มือที่สามไปไหน มือที่สามไปไหน มือที่สามไปไหนมือที่สามไปไหนเป็น King of Wands ขึ้น คืออะไรครับผมท่านสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหรอครับ ใช่ อ่ามือที่สามน่ะเหรอสิ่งที่เขาได้รับใช่ปะ ก็คือ ครูบาอาจารย์เขานะไม่ปลื้มไม่ปลื้มนะกับการกระทำของเขานะครูบาครูบาอาจารย์เขาโกรธเขานะ โกรธเขาแรงมากเลยคือ คือไม่ปลื้มมากกับสิ่งที่เขาทำนะ อืม แล้วสุดท้าย โอเคครูบาอาจารย์เขาใช่ไหมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเขาใช่ไหมไม่ปกปักรักษาเขาอีกแล้วไม่คุ้มครองเขาอีกแล้วเพราะว่าเขาทำสิ่งนี้กับคุณไง คือเขาก็เลยท่านสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ของเขานะของบุคคลนี้นะ เขาไม่ปกปักรักษาผู้หญิงคนนี้อีกแล้วอืมเขาไม่คุ้มครอง อืม ไม่คุ้มครองครับผม อืมเขาโกรธ เขาโกรธมากอืมกับสิ่งที่ที่ทำนะ เอออันนี้เราหยิบมาทำไมวะเนี่ย เราหยิบมาทำไมอันนี้ไม่จำเป็นหรอกคือ อืม ใช่คือ อันนี้ไม่เกี่ยวนะอันนี้ไม่เกี่ยวนะเราแต่เราหยิบมาทำไมไม่รู้ เออวางไว้คืน นั่นแหละก็นั่นแหละก็คือเขาไม่ปลื้มนะเพราะไม่ปกปักรักษาคุ้มครองผู้หญิงคนนี้แล้วจบนั่นเอง อืมสุดท้ายล่ะเฮ้ยเราหยิบใบนี้มาทำไมวะเมื่อกี้มันติดมา เอออะเอาง่ายๆอะติดมาก็ไหนไหนก็ติดมาแล้วอะเอาง่ายๆอะก็คือเพราะว่าผู้หญิงคนนี้นะ ต้องการทุกสิ่งอย่างใช่ไหมคือจิตใจจิตใจไม่สะอาดใช่ปะคือต้องการทุกสิ่งอย่างที่เป็นของคุณอะ ใช่ไหมเนี่ยความชั่วร้ายปิดบังซ่อนเร้นเขาคือ คือเขาอยากเป็นคุณนะนะ โชคลาภวาสนาอะไรก็แล้วแต่อ่า ของแฟนของคุณที่มีอ่ะคือเขาอยากได้ไงอืม อยากเป็นตัวแทนอยากอยากเป็นคุณนะอยากได้ใช่ปะ ก็เลยแบบ มันมีอะไรที่ปกปิดซ่อนเร้นอะที่เขาทำไม่ดีอะ แต่ว่า ท่านสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านก็รู้ไงเออนั่นแหละก็คือเขาอยากได้ของคุณอะอืม นี่ไง อยากได้เห็นไหมเนี่ยนั่งแบบนั่งเฝ้านั่งเฝ้านั่งเฝ้าสมบัติคุณอะ อ่า เขาคิดว่าเขาจะได้ไงไม่ได้ค่ะ เห็นไหมไม่ได้เขาไม่ได้หรอก ก็มันไม่ใช่ของเขาไง คนจิตใจไม่ดีไงเห็นไหมเนี่ยเนี่ยไม่ได้ครับ no ครับ ไม่ได้ แล้วทีนี้ชีวิตเขานะก็จะขาดแคลนนี่ไงถ้าเขามีคู่ใช่ไหมถ้าเขาไปเจอรักแท้รักใครจริงอยากแต่งงานก็คือจบไม่สวยจะต้องไปเป็นมือที่สามหรือถ้าจะแต่งงานก็คือไม่ได้แต่งจะไม่เจอรักจริงไม่เจอรักแท้อีกต่อไปตราบจนชั่วชีวิต เรื่องจริงไม่ได้พูดเล่นนะจ๊ะ ครับจริงเรื่องจริงอ่ะมามาดูตำแหน่งต่อไป ทำอย่างไรก็ได้อย่างนั้นนะมือที่สามอ่ะมามาดูตำแหน่งต่อไป ตำแหน่งที่สิบเอ็ดมามาดูว่าเกิดอะไรขึ้นค่ะ